สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดี มาชวน เล่นสนุกสนุกกับ YouTube นะคะ มีหลายคนน่ะ บ่นว่าเสียดายจังเลย เพิ่งจะมาหัดทำ YouTube อ่ะ ที่แล้วมาเนี่ยเที่ยวเยอะแยะเลย แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ ถ่ายแต่ภาพนิ่ง ป้าทุนดีก็เคยมีความคิดอย่างนี้ค่ะ เสียดายมากมากนะว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยอ่ะ หรือถ่ายไว้กระจึงหนึ่งนะ ทีนี้จะมาทำ YouTube อ่ะ ส่วนใหญ่ต้องใช้วิดีโอใช่ไหมคะ จริงๆแล้ว ทำได้ค่ะ ติดตามเลยนะคะ การทำ YouTube โดยใช้ภาพนิ่ง ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ก็ไปค้นมาว่าท่านไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง ต้องการจะนำเสนอที่เที่ยวแห่งใด เพราะตอนนี้เราไม่ได้เที่ยวนะ ชีวิตก็หงอยเหงา เราก็ไปค้นรูปที่เที่ยวเก่าๆมา เพื่อความทรงจำ เพื่ออารมณ์สุนทรี ย้อนหลังไปในการท่องเที่ยวนะคะ ป้าก็ทำเช่นนั้นค่ะ ไปค้นรูป เที่ยวประเทศต่างๆ หรือทั่วไทยนะคะ เอามาเรียบเรียง แล้วก็มาลงใน KineMaster นะคะ เราเลือกรูป และเล่าเหตุการณ์นะ โดยบันทึกเสียงตัวเราเองเนี่ยลงไปค่ะ เราจะนำเสนอเรื่องอะไรก็เล่าไปเลยนะคะ เล่าไปแบบให้เป็นธรรมชาติที่สุดอะว่าไปไหนมาบ้าง ไปกินอะไร สถานที่ตรงนี้ชื่ออะไร ไปกับใคร เก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆอะไรมาบ้างนะคะ ป้าทำอย่างนั้นนะคะ โดย รูปเหล่านั้นน่ะเป็นรูปที่เราคิดว่า เราเก็บไว้ในไฟล์ต่างๆ หรือที่เก็บอื่นๆ ป้าฝากไว้ใน OneDrive นะคะ ก็เลือกมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะ ช่วงนี้ เราก็คงจะต้องจินตนาการแล้วล่ะ ว่าเราไปเที่ยวไหนมาบ้างนะ ลงมือทำเลยค่ะ นะ เอารูปมาเรียงใน KineMaster เราอยากจะพูดยาวในรูปนั้น เราก็ยืดภาพออกไป ป้าเนี่ยไม่เก่งเทคโนโลยีนะ ก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอโดยผ่านจอเหมือนที่ หลายๆท่านที่เชี่ยวชาญน่ะอธิบายเขาจะอธิบายได้ดีกว่าป้ามากเลย แต่ป้ามีความคิดว่า เราจะทำอ่ะ แต่เราไม่ถนัด เราพอทำได้อย่างไร เราทำไปก่อนนะคะ เช่นวันนี้ป้าก็จะอธิบายไปก่อนนะ โอกาสหน้าถ้าป้าเก่งกว่านี้ ป้าก็จะอธิบายให้มันล้ำลึกกว่านี้นะคะ ทีนี้ป้าทำมา 2-3 ที่ละเป็นตัวอย่างนะคะ เช่นเบตงเที่ยวทิพย์นะคะ ป้าก็นำรูปที่ไปเที่ยวเบตงอ่ะมาเรียบเรียงว่าเราจะคุยเรื่องอะไรบ้าง เป็นภาพนิ่งเกือบทั้งหมด แล้วก็มีการบรรยายโดยเห็นตัวตนของป้าเนี่ยคั่นไปบ้างนะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยช่วงเดือนมกราคมปี 2563 เนี่ย ป้าไปเที่ยวฮาบินมาค่ะ ฮาบินเนี่ยหนาวติดลบ 30 องศานะ ซึ่งคนอายุประมาณป้าเนี่ย ไม่น่าจะทนทานอยู่ได้นะ แต่ด้วยว่าเขามีวิธีอะค่ะที่จะ รักษาชีวิต ของนักท่องเที่ยวไว้ได้นะ ไม่ว่าจะหนาวเพียงใดนะ เราก็จะเตรียมตัว ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ให้เหมาะกับ สภาพอากาศที่ติดลบประมาณนั้นนะคะ ป้าก็ไปเที่ยวได้แล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีๆ ป้าจะบอกว่าหลังจากที่ป้ากลับมาไม่กี่วันน่ะ โควิดก็ตามมาเลย แต่โควิดไม่ได้เอาป้าหรือเพื่อนๆป้าเป็นพาหะมานะ พอกลับมาได้ในเดือนเรากลับมาเดือนมกราคมอ่ะ63พอเดือนกุมภาพันธ์น่ะก็มีข่าวเรื่อง โควิดนะคะ ระบาดที่อู่ฮั่นคน ป่วยคนเจ็บคนตายเยอะแยะไปหมดเลยป้าก็เสียวไส้ว่าเราอะโชคดีนะไปเที่ยวแล้วก็กลับมาด้วยความปลอดภัยนะป้าก็มาลง ใน YouTube นะใช้ชื่อว่า หิมะป้าทุนดีไม่ยั่นนะคะเนี่ยป้าจะลอง ลงภาพกรอบ รีวิวอันนั้นน่ะป้าก็ลงไม่เป็นนะคะใครรู้ช่วยสอนป้าหน่อยนะป้าเป็นคนฝึกง่ายจำง่ายนะแต่ต้องมีคนสอนสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ป้าก็ยกตัวอย่าง2ตัวอย่างคือ หิมะป้าทุนดีไม่ยั่นนะคะ เบตงเที่ยวทิพย์นะป้าเอารูปภาพนิ่งอะค่ะมาลงไว้เป็นตอนๆนะคะตรงไหน ฮาบินเนี่ยป้ามีวิดีโอนิดนึงไปเต้นท่ามกลางหิมะนะป้าก็โชคดีเก็บมาแล้วก็มาลงใน YouTube แล้ว ส่วนภาพนิ่งอื่นๆที่เป็นความทรงจำที่ดีเลิศ ทั้งไปนั่งล้อเลื่อนให้หมาลาก ตอนนั้นเมืองไทยกำลังถูกโจมตีว่าใช้ลิงอ่ะขึ้นต้นมะพร้าว แต่ต่างชาติใช้หมาลากเลื่อนอ่ะไม่เห็นไปโจมตีเขาเลยนะคะ ใช้ม้า พานักท่องเที่ยวเข้าไปในดงหิมะอย่างเงี้ย เนี่ยที่ฮาบินน่ะสนุกสุดๆเลยนะป้าคิดว่า เมื่อไรที่โควิดบรรเทาหรือป้าฉีดวัคซีนครบแล้วป้าจะไปเที่ยวฮาบินอีก มันท้าทายจริงๆนะคะต้องไปนะคะใครไม่เคยไปต้องไป ประเทศจีนเนี่ยค่ะเป็นที่ที่น่าเที่ยวมากเลยนะป้าไปเที่ยวมาหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นซัวเถานะคะ ปักกิ่ง ฮาบินแล้วก็อะไรนะ กุ้ยหลินนะคะ ป้าก็ไปเที่ยวมาแล้ว และกำลังคิดว่าจะเรียนและฝึกภาษาจีน เวลาไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ย เราน่าจะต้องคล่องแคล่วหรือสื่อสารเรื่องภาษาได้สักหน่อยนะคะ จะทำให้การเที่ยวของเราเนี่ยสะดวกสบาย การกินการช้อปปิ้งอ่ะก็จะสะดวกนะคะ ทีนี้เมืองจีนเนี่ยท้าทายจริงๆนะคะ ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยนะ ป้าก็ไปกินมาแล้ว ถังหูลู่นะคะ เป็นผลไม้ที่จุ่มน้ำตาลน่ะ แล้วก็เสียบไม้ ไปกินที่ฮาร์บินน่ะ ฟันแทบหลุดนะคะ เพราะว่ามันแข็งนะ ไปกินเป็ดร้านในตำนานของปักกิ่ง ป้าก็ไปมาแล้วนะคะ เป็นร้านดังๆอ่ะ ไปกินเป็ดปักกิ่งนะ ราคาก็ไม่ธรรมดาเลย แต่ป้าคิดว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวทุกเดือนอ่ะ อะไรที่พอจับจ่ายใช้สอยได้นะ ป้าไม่ขี้เหนียวนะคะ ก็กินไปเที่ยวเพลินๆ ไปเที่ยวพระราชวังฤดูร้อน ป้าก็ไปมาแล้วนะคะ หอไข่มุก ป้าก็ไปมาแล้ว ที่อื่นๆก็ภาพที่เราถ่ายไว้เนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีนะคะ ตอนนี้เหงาออกบ้านไม่ได้ ไม่อยากจะออกไปไหน ก็เก็บรูปความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยมาเรียบเรียงนะคะ แล้วก็ทำเป็น YouTube ไม่ยากลองทำดูนะคะ ป้ามีเรื่องราวในการท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ เพราะเกษียณมา 13 ปีแล้วนะคะ ก็เที่ยวเยอะอะเที่ยวเยอะ ขอย้ำคำนี้นะคะ ความทรงจำดีๆมีเยอะเลย ก็จะเอามาถ่ายทอดนะคะ เพื่อไม่ให้เหงา เฉา ว้าเหว หงุดหงิดนะคะ เราต้องรักษาใจตัวเองค่ะ ค้นมาเลยค่ะ รูปที่มีอยู่นะ ในแหล่งต่างๆที่เราเก็บสะสมไว้ นำมาเลยค่ะ เอามาใช้โปรแกรมที่ท่านถนัดอะ ป้าถนัดที่จริงเรียกว่า KineMaster นะ แต่เขาบอกว่าที่ถูกต้องเป็น KineMaster ป้าก็ไม่รู้จะเรียกว่าไง เอาถนัดปากนะ ลองทำดู อะไรที่เราไม่เข้าใจอ่ะ search เข้าไปค่ะ ใน YouTube เนี่ยมีให้เราหาเยอะแยะ วิธีการตัดต่อจะใส่อะไรต่ออะไรอ่ะ มันมีหมดเลยนะคะ ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญด้านเหล่านั้นนะ ที่นำมาเผยแพร่โดยที่ไม่คิดว่าคนจะทำเป็นหรือยังไง ขอให้ทุกคนทำเป็น เป็นความชื่นใจของเขานะคะ ป้าก็ต้องขอบคุณบุคคลเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ ลองค่ะ ลองทำเลยนะ ไม่ยาก ไม่ยากนะคะ ได้จินตนาการถึงความสุขเก่าๆที่เราเคยไปเที่ยวมานะคะ ติดตามป้านะ ตอนต่อไปอ่ะ ป้าจะคุยเกี่ยวกับการไปเที่ยวประเทศต่างๆ ที่ป้าประทับใจอีก ติดตามป้านะ สัญญานะคะ ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ กดไลค์แชร์ติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ คนอ่อนเทคโนโลยี แต่มีความสามารถในการนำเสนอค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ